สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอมก็อยู่ตำบลเมืองปานนะคะ แล้ววันนี้นะคะแอมนะคะก็ได้มาอยู่ในคาเฟ่แห่งหนึ่งในตำบลเมืองปานนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าคาเฟ่ที่นี่นะคะ จะต้องเป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบคอกาแฟนะคะ แอมว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าฮิมดอยเมืองปานนะคะ นอกจากที่นี่จะมีคาเฟ่แล้วนะคะ ก็ยังมีห้องพักอีกนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาที่นี่นะคะ มาเที่ยวคาเฟ่นะคะ แล้วก็มาพักที่นี่นะคะ สามารถมาที่นี่ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวแอมนะคะ จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูทางข้างในร้านกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะ และที่นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของร้านนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นอกจากที่นี่นะคะจะแบบมีวิวสวยๆนะคะ เห็นภูเขานะคะ ทางนู้นที่โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นดอยปู่ยักษ์ คนที่นี่นะคะเขาเรียกว่าเป็นดอยปู่ยักษ์สวยมากๆเลยค่ะ และยิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ อากาศคือสดชื่นมากๆเลยค่ะ ทางร้านเนี่ยนะคะ ก็จะมีกาแฟด้วยนะคะ มีต้นกาแฟอยู่ด้านข้างๆด้วยค่ะ คือเป็นอะไรที่ สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปสั่งกาแฟกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปทางในร้านนะคะ เราจะต้องสวมแมส ตามมาตรการนะคะ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ เดี๋ยวขอสั่งกาแฟหน่อยได้ไหมคะ ขอเป็นอเมริกาโน่ร้อนนะคะ ที่หนึ่งค่ะ กาแฟที่ทางร้านเขาทำไว้ใช่ไหมคะทำเองคั่วเองปลูกเอง
ใช่ค่ะปลูกเองคั่วเองค่ะ
อ๋อ ที่นี่นะคะมีมุมสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ มาเซลฟี่กัน ค่ะแล้วตอนนี้นะคะแอมก็อยู่ด้านนอกนะคะของตัวคาเฟ่นะคะบอกได้เลยนะคะว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะเป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติได้เห็นวิวสวยๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะสามารถมาได้นะคะหนีจากกลิ่นควันในเมืองหรืออะไรอย่างนี้มาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะบรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นี่นะคะเขาปลูกต้นกาแฟแอมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเดี๋ยวตามมาดีกว่าค่ะแอมไม่เคยเห็นต้นกาแฟมาก่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นต้นกาแฟที่เขาปลูกไว้นะคะเพื่อประดับตกแต่งและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นี่นะคะเขา มีการทำกาแฟเอง process เองทำกระบวนการเองหมดทุกอย่างเลยนะคะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากบอกได้เลยนะคะคนที่ชอบทานกาแฟนะคะสามารถสั่งเขาได้นะคะว่าอยากจะทานกาแฟแบบไหนอยากได้แบบไหนนะคะเขาจัดให้ได้ทุกคนเลยค่ะ ค่ะที่นี่นะคะบอกได้เลยนะคะว่าเป็นสถานที่ที่กว้างมากๆนะคะแล้วก็จะมีโรงบ่มนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงบ่มกาแฟนะคะที่ทุกคนนะคะก็ จะได้เห็นกันนะคะมีทั้งการปลูกการลงบ่มนะคะแล้วก็มีที่พักด้วยนะคะส่วนที่พักนะคะก็จะอยู่ด้านหน้านะคะเป็นสถานที่ที่เรียกว่า ใหญ่มากๆนะคะกว้างมากๆที่พักที่นี่บอกได้เลยว่าวิวสวยมากๆนะคะด้านหลังนะคะก็จะเห็นเป็น ภูเขานะคะเป็นดอยปูยักษ์นะคะที่คนเมืองปานนะคะเขาเรียกกันค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของเมล็ดกาแฟนะคะที่เขาปลูกไว้นะคะหลากหลายพันธุ์มากเลยนะคะ <laughs> แอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามีพันธุ์อะไรบ้างแต่ว่าเขาปลูกกันแบบจริงจังมากค่ะที่นี่นี่คือพิถีพิถันในการเลือกเมล็ดกาแฟคัดสรรเมล็ดกาแฟแล้วก็รวมไปถึงการปลูกด้วยนะคะคือแบบ ประทับใจมากๆเลยค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าแอมคงจะต้องมาอีกแน่ๆค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะกาแฟนะคะก็มาอยู่ตรงหน้าแอมแล้วนะคะกับบราวนี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอเมริกาโน่นะคะที่แอมได้สั่งไว้นะคะตั้งแต่ ตอนแรกเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า กาแฟคือกลิ่นดีมากๆเลยนะคะทุกคน โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ จะต้องชอบร้านนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่า กาแฟของเขานะคะมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ มีทั้งความหอมนะคะ ความเข้มของกาแฟ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมบราวนี่กันเลยดีกว่านะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะบราวนี่นะคะมีความเข้มของโกโก้นะคะ มีความนุ่ม เป็นบราวนี่ที่มีรสสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมาที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะมาเที่ยวคาเฟ่ที่นี่นะคะ หรือว่าจะมาติดต่อจองห้องพักนะคะ สามารถมาที่นี่ได้นะคะ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกานะคะ 30 นาทีจนถึง 17 นาฬิกานะคะ มาเที่ยวเมืองปานกันเยอะๆนะคะ ค่ะ และแอมนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย